สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Hobby Space Channel กับผมตัว Hobby Space ในวันนี้เนี่ยมาเปลี่ยนบรรยากาศมารีวิวหนังในสไตล์สบายๆกันบ้าง กับเรื่องที่ผมจะรีวิวในวันนี้ ก็เป็นซีรีส์เกาหลีเรื่องยาวที่มีชื่อว่า The Rebel หรือว่าชื่อไทยก็คือ เรื่องกบฏจอมพลัง สำหรับเรื่องนี้เป็นซีรีส์เกาหลีในแนวของพีเรียดย้อนยุคที่จะเล่าเรื่องราวย้อนไปในยุคสมัยของโชซอน ยุคสุดฮิตของแนวพีเรียดเกาหลี ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยจะเล่าไปในช่วงยุคสมัยของกษัตริย์ยอนซัน ผู้ปกครองแผ่นดินที่ได้หลงไหลในอำนาจแบบเผด็จการ ใช้ความกลัวควบคุมราชสำนักจนไม่มีใครกล้าต่อกรได้ เหล่าขุนนางข้างกายก็ใช้อำนาจบาตรใหญ่คอยกดขี่ข่มเหงประชาชนคนจน แล้วก็มีการคอร์รัปชันกันในบ้านเมืองจนกลายเป็นเรื่องปกติ จนทำให้ประชาชนในแผ่นดินเนี่ยอยู่อย่างยากลำบาก แต่แล้ววันหนึ่งก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มชนชั้นล่าง ได้ลุกขึ้นมาต่อสู้กับเหล่าชนชั้นสูง เพื่อนำเอาเกียรติยศศักดิ์ศรีแล้วก็ความเท่าเทียมกันกลับคืนมาให้กับชาวโชซอน ชาวโชซอนเหล่านั้นก็เลยขนานนามเพราะว่าฮงกิลดง ในเรื่อง The Rebel กบฏจอมพลังนี้จะมีทั้งหมด 30 ตอน ซึ่งจากความรู้สึกที่ผมได้ดูตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องก็บอกได้เลยว่าทุกตอนเนี่ยสนุกทุกตอนจริงๆ มีครบรสทุกอารมณ์ เพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ย มันจะไม่ได้มีแต่ฉากแอคชั่นฉากบู๊สู้ล้างผลาญเพียงอย่างเดียว มันมีทั้งมุกตลกแล้วก็มีดราม่าจัดๆปนอยู่ด้วย ในเรื่องเนี่ยมันจะแบ่งเป็น part ต่างๆ ที่จะเล่าเรื่องตั้งแต่ช่วงรุ่นพ่อของฮงกิลดง ที่เริ่มต้นจากการเป็นทาส จนนำไปสู่เหตุการณ์สำคัญที่พ่อของฮงกิลดงเนี่ยถูกกล่าวหาว่าได้ฆ่าเจ้านายของตัวเอง ซึ่งในยุคสมัยโชซอนก็ถือว่าเป็นความผิดที่ร้ายแรงเอามากๆ แต่ว่าพ่อของเขาก็ใช้ความเฉลียวฉลาด สามารถเอาตัวรอดจากการถูกกล่าวหาได้ และในภายหลัง พ่อของฮงกิลดงก็ได้ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากการเป็นทาส ซึ่งตั้งแต่เด็กเนี่ยกิลดงตอนเด็กๆก็ได้เห็นในทุกๆความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขา กิลดงก็เลยซึมซับถึงความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นได้ตั้งแต่สมัยยังเด็ก หลังจากที่ตัวฮงกิลดงได้เติบโตขึ้นแล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยได้มีพลังเหนือมนุษย์มนา แต่ว่าเจ้ากิลดงซุกซ่อนพลังเอาไว้ไม่กล้าที่จะบอกใครแล้วก็ทำตัวแบบว่าเป็นคนปกติทั่วๆไป เพราะว่าในสมัยเด็กเนี่ยเขาเคยใช้พลัง ของตัวเองที่มีพลังมากมายออกมา แล้วก็เกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นกับเขา มันจึงทำให้กิลดงต้องปิดบังความจริงเรื่องนี้ไว้ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยพ่อของฮงกิลดงเนี่ยก็จะได้กลายเป็นคนที่มีอิทธิพลของเหล่านักเลง พูดง่ายๆก็คือตอนนี้พ่อของเขาก็กลายเป็นหัวหน้ามาเฟียนั่นแหละ แต่แล้วจู่ๆพ่อของเขาเนี่ยก็ไปมีปัญหาขัดแย้งขัดขากับเหล่าขุนนางชนชั้นสูงขึ้นมา ก็เลยทำให้ถูกจับกุมตัว ทั้งตัวกิลดงเองพี่ชายแล้วก็น้องสาวเนี่ยก็ถูกทางการไล่ล่าตัวและนั่นเองก็เป็นจุดที่ทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ย ต้องแตกแยกกัน แต่ว่าในเหตุการณ์ร้ายๆนั่นเองที่เป็นตัวจุดชนวนให้กับพลังภายในตัวกิลดงเนี่ยได้ตื่นขึ้นมา ในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีดราม่ายาวหลายต่อหลายตอนทำให้เราเนี่ยจะได้เห็นการเติบโตของกิลดงไปพร้อมๆกับการพบเจอนางเอกของเรื่องด้วย ซึ่งก็ต้องบอกว่านักแสดงอย่างยุนคุนซังที่รับบทเป็นพระเอกของเราฮงกิลดง สามารถถ่ายอารมณ์ออกมาได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นบทรักหรือว่าบทที่จะต้องเรียกน้ำตา เขาสามารถสื่ออารมณ์พวกนี้ออกมาให้กับคนดูเนี่ยได้อินตามได้แบบเข้าใจได้อย่างง่ายๆเลย หลังจากที่พระเอกเนี่ยเป็นฝ่ายโดนกดอยู่ฝ่ายเดียวแต่ว่าความเป็นพระเอกจะให้โดนทั้งเรื่องมันก็คงจะไม่ใช่นะ หลังจากที่ได้เริ่มรู้ถึงความอยุติธรรมของระบบขุนนางโชซอน กิลดงของเราก็จะเริ่มที่จะสั่งสมกำลังพล ซึ่งก็คือคนเก่าแก่ของเขาเองนั่นแหละเพื่อนๆของเขา และหลังจากนั้นกิลดงก็จะเริ่มวางแผนสู้กับชนชั้นสูงในช่วง part ต่อๆมา ในช่วงกลางเรื่องนี้เราจะได้เห็นการชิงไหวชิงพริบเพื่อเล่นงานองค์ชายชุงวอนซึ่งก็เป็นหนึ่งในเชื้อพระวงศ์ตัวร้ายเบอร์ต้นๆของเรื่อง เราจะได้เห็นว่าแผนการต่างๆของตัวเอกของเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่แผนการที่แบบว่าเป็นของคนดีเสมอไป หนำซ้ำจริงๆแล้วถ้าเจาะในแต่ละประเด็นที่ฮงกิลดงทำเนี่ย กิลดงของเราก็อาจจะดูเป็นผู้ร้ายซะด้วยซ้ำไป แต่ว่าด้วยความที่เราเนี่ยได้มองเห็นถึงความเลวร้ายที่เหล่าชนชั้นสูงแล้วก็เชื้อพระวงศ์เหล่าขุนนาง ได้ทำเรื่องแย่ๆไว้กับประชาชน มันก็เลยทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยหลงเชียร์วิธีการแย่ๆของกิลดงแบบไม่รู้ตัว หลังจากที่กิลดงเนี่ยได้สู้กับพวกชนชั้นสูงมาระดับหนึ่งแล้วทำให้ตัวของเขาเนี่ยกระดูกแข็งแล้ว กิลดงก็เริ่มสั่งสมบารมีมีเงินมีอำนาจระดับหนึ่งเขาก็เริ่มที่จะออกไปตระเวนตามเมืองต่างๆทั่วโชซอน ซึ่งทำให้เขาเนี่ยได้เห็นเหล่าขุนนางที่ฉ้อราษฎร์บังหลวง อาศัยการเอารัดเอาเปรียบคนจน บางคนที่เป็นทาสก็ตายอย่างไม่เป็นธรรม ในขณะที่กฎหมายของโชซอนณเวลานั้น ไม่สามารถที่จะลงโทษคนผิดได้เลย ทำให้กิลดงเนี่ยอดไม่ได้ที่จะยื่นมือไปช่วยเหลือคนจนเหล่านั้นด้วยการ ไล่กระทืบพวกชนชั้นสูงให้มันเข็ดหลาบซะ การช่วยเหลือในแบบกองโจรของฮงกิลดงเนี่ยก็ได้เป็นที่เลื่องลือไปทั่วจนผู้คนเนี่ยจดจำชื่อของเขาได้ในชื่อของเสนาบดีฮง และเรื่องนี้มันก็หลุดไปถึงหูของกษัตริย์เข้าจนได้ ด้วยความที่กษัตริย์ยอนซันมีอุปนิสัยที่สนใจแต่ อิสตรีแล้วก็ดนตรีก็จึงทำให้กษัตริย์ยอนซันเนี่ยไม่เคยเห็นหัวประชาชนในสายตาเลย วันๆเอาแต่เล่นดนตรีฟังเพลงแล้วก็อยู่กับผู้หญิงไปวันๆชาวบ้านก็เลยซุบซิบนินทาแล้วก็ยกให้ฮงกิลดงเนี่ย เป็นวีรบุรุษเป็นฮีโร่ในยุคสมัยนั้นเลยบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าฮงกิลดงเนี่ยสมควรที่จะขึ้นมาปกครองบ้านเมืองแทนกษัตริย์ยอนซันซะด้วยซ้ำเรื่องนี้พอเข้าหูฝ่าบาทฝ่าบาทก็ ควันออกหูเลยโอ้โหหัวร้อนทันทีเลยฮงกิลดงเป็นใครทำไมประชาชนถึงพูดถึงมันกันทำไมไม่พูดถึงเราที่เป็นกษัตริย์ล่ะ กิลดงก็เลยอาศัยจังหวะนี้แหละเข้าเฝ้าฝ่าบาทแล้วก็ทูลเตือนแต่ว่าแทนที่กษัตริย์ยอนซันเนี่ยจะรับฟัง กษัตริย์ยอนซันกลับมองว่ากิลดงเนี่ยเป็นกบฏแล้วก็คิดที่จะล้มล้างราชวงศ์ซะอย่างนั้น เรื่องนี้ก็จึงกลายเป็นชนวนบาดหมางให้กษัตริย์ยอนซัน คิดที่จะกำจัดกิลดงให้พ้นทางไป ในช่วงสุดท้ายของเรื่องจะเป็นช่วงที่มีหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นช่วงที่มีเหตุการณ์ที่กิลดงเนี่ยถูกจับไปทรมาน กลายเป็นทาสอยู่ในคุกแล้วก็จะเป็นช่วงที่กิลดงเนี่ยสามารถเอาตัวรอดออกมาได้แล้วก็สร้างกองกำลังเพื่อไปสู้กับกษัตริย์ยอนซัน ก็ต้องชื่นชมในส่วนของผู้กำกับแล้วก็คนเขียนบท ที่ตรงส่วนนี้สามารถ ถ่ายทอดจุดไคลแม็กซ์เหล่านี้ได้กระชับไม่ยืดเยื้อแล้วก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์ร่วมให้กับคนดูได้ดีมากๆโดยเฉพาะในฉากการรบในช่วงสุดท้ายเนี่ยที่มีการสู้กันแบบ โอ้โหใส่กันไม่ยั้งเลยแต่ก็เลือกที่จะตีความของการเป็นวีรบุรุษที่ยืนอยู่ข้างประชาชนของกิลดงได้อย่างสมบูรณ์ ในบรรดาหนังพีเรียดย้อนยุคเนี่ยสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการสอดแทรกบทของตัวละครต่างๆลงไปในประวัติศาสตร์จริงที่มีอยู่แต่เดิม แต่ว่าในเรื่องกบฏจอมพลังเนี่ยเรื่องนี้สามารถทำให้เราอินไปกับเนื้อเรื่องประวัติศาสตร์ได้อย่างแนบเนียน ถึงแม้ว่ามันจะมีความเวอร์วังในเรื่องของสเกลพลังของฮงกิลดงอยู่บ้าง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูกหยิบนำมาใช้จนเกิดเหมือนหนังซูเปอร์ฮีโร่ทั่วๆไปที่เอะอะก็ปล่อยพลังใส่กันเอะอะก็ใช้พลังยัดใส่กันเลย แก้ปัญหาด้วยพลังอย่างเดียว ในหลายๆตอนของเรื่องนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยว่า ถึงแม้ว่ากิลดงจะมีพลังที่แบบ metahuman ก็จริงแต่ว่า พลังของฮงกิลดงก็ยังอยู่ในระดับของมนุษย์คนเดินดินธรรมดา สามารถมีแพ้มีชนะได้ถ้ากิลดงโดนทหารลุม5คน6คนเขาก็สามารถเพียงพล้ำได้เหมือนคนปกติทั่วๆไป ส่วนใครที่ไม่ชอบหนังแนวย้อนยุคเพราะว่ามันมีเรื่องของพวกการเมือง เรื่องนี้ก็อาจจะค่อนข้างหนักหน่วงอยู่บ้างนะเพราะว่าการต่อสู้กันระหว่างสองขั้วอำนาจระหว่างฝ่ายประชาชนชนชั้นล่าง กับฝ่ายขุนนางชนชั้นสูง มันจะเริ่มตั้งแต่ต้นเรื่องยาวไปจนจบเรื่อง ก็จะมีอาศัยบทรักโรแมนติกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กคอยมาคั่นต่างๆหรือว่ามุกตลกคอยสอดแทรกไปเรื่อยๆซึ่งมันก็จะทำให้เรื่องอาจจะดูไม่ได้เครียดตลอดทำให้มีสีสันบ้าง ก็นับว่าเป็นจุดที่ดีจุดหนึ่งที่ทำให้เราสามารถดูได้เรื่อยๆยาวๆถึง30ตอน อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่ชมก็คงไม่ได้ก็คือ ต้องให้เครดิตฝีไม้ลายมือของนักแสดงในเรื่องนี้เลยนะที่เล่นได้สมบทบาทมากๆทั้ง คิมซังจุงที่รับบทเป็นพ่อของฮงกิลดง ซึ่งก็น่าจะเป็นบทที่ยากที่สุดในเรื่องแล้วเพราะว่ามีตั้งแต่บทของการเรียกน้ำตาบทของการแสดงความเป็นผู้นำ บทของความเป็นพ่อโอ้โหตรงส่วนนี้นี่คิมซังจุงถ่ายทอดได้ดีมากๆยุนคุนซังพระเอกของเรื่องในบทของฮงกิลดง ที่ต้องโชว์ทั้งฉากดราม่าน้ำตาร่วงแล้วก็ฉากแอคชั่นบู๊ระห่ำ หรือว่าลีฮันนี่ในบทของจางนกซูนะมเหสีข้างกายของกษัตริย์ที่เล่นได้อย่างมีเสน่ห์ยั่วยวนสมกับบทบาทหญิงงามจมเมือง สรุปแล้วสั้นๆเรื่อง The Rebel กบฏจอมพลังเนี่ย เรื่องนี้ใครที่ชอบในแนวของหนังอิงประวัติศาสตร์เกาหลี แนะนำไปเลย9เต็ม10ดูได้สนุกไม่น่าเบื่อเนื้อเรื่องเหมือนจะยาวแต่ว่ากระชับได้ใจความ ไม่เว่นเวอร์ ส่วนใครที่ไม่ใช่คอหนังในแนวของย้อนยุค คุณลองดูเรื่องนี้คุณก็อาจจะติดใจก็ได้ สำหรับในวันนี้ก็ขอจบการรีวิวหนังเรื่องกบฏจอมพลังแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็รอติดตาม Hobby Space กับการรีวิวหนังในคราวหน้าได้นะครับผม ซึ่งในแต่ละสัปดาห์เนี่ยผมก็จะจับหนังแต่ละเรื่องมารีวิวกัน รอติดตามได้นะครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม
And they say if we'll only avoid any confrontation with the enemy, he'll forget his evil ways and learn to love.